ครับสวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนนะครับ สบายเนาะพี่น้องเนาะ ลุงสมคิดก็ห่างหายไปโดนพอสมควรนะครับ เนื่องจากติดภารกิจแล้วก็เรื่องสุขภาพนะครับ บ่ค่อยดีปานใด สวนนี้ก็เลย ได้เว้นช่วงไปนิดนึงนะครับบ่ค่อยได้มาดูแลเลย หลังจากที่ เริ่ม ปกติแล้วนะครับ ลุงก็กลับมาฟื้นฟูใหม่นะครับฟื้นฟูสวนใหม่ทั้งหมดเลยเริ่มปลูกใหม่นะครับเริ่มสตาร์ทใหม่ ก็เลยอยากให้ พี่น้องลูกหลานนะครับ หลายคนนะครับที่บอกลุงว่าอยากมาเบิ่งสวนลุงเด้อยากมาเบิ่งงานอยากมาเบิ่งวิธีการเริ่มต้นปลูก แบบใดแน่ปลูกผสมผสานคือลุงแนะนำนะครับว่าปลูกจั่งใดมีอีหยังแน่จั่งซี้นะ แต่มันก็ ประเทศไทยนะครับ แล้วก็ทั่วโลกนะครับติดปัญหาเรื่องโรคติดต่อโควิดนะ ก็คือ ลุงก็บ่รอดคือกันนะครับบ่รอดคือกัน ติดเบิดครอบครัวเลยนะครับ ก็เลยหยุดไปเป็นเดือนนะครับพี่น้อง ทั้งๆที่เราป้องกันนะครับฉีดวัคซีนจนครบแล้วก็ป้องกันตัวเองทุกอย่างแต่ว่าเราค้าขายนะครับอาชีพค้าขาย สักมื้อหนึ่งก็มันก็มานะครับมาตามคนที่มาซื้อมาหยังเนี่ยครับลูกค้าที่เขามาซื้อของตามร้านเรานี่นะ แต่ว่าก็ ผ่านตรงนั้นมาแล้วนะครับ ผ่านตรงนั้นมาแล้วก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์ ที่ได้รู้จักมันนะครับรู้จักมันดีขึ้นนะครับโรคภัย ก็เลยได้โอกาสนะครับ <coughs> ได้โอกาส สิพาพี่พาน้องเบิ่ง ว่าลุงเริ่มต้นเลยเนี่ยตอนนี้คือซ้ำเริ่มต้นนะครับนับหนึ่งใหม่เลย มันเป็นจั่งใด ที่พี่น้องลูกหลานอยากมาเบิ่งเนี่ยสิพาเบิ่งบรรยากาศแบบสดๆเลยครับพี่น้องสิพาเบิ่งสดๆเลยแบบว่าบ่ต้องตัดต่อบ่ต้องหยังนะครับ สิพาเบิ่งย่างเบิ่งไปเรื่อยๆว่ามีหยังแหน่อันใดแหน่จั่งใดแหน่เริ่มต้นปลูกเนี่ย ลุงปลูกผสมผสานมีอีหยังแหน่ในสวนนี่ ที่ลุงเคยบอกว่าปลูก15อย่างนะครับ <coughs> ตอนนี้บ่พอ15อย่างล่ะ ก็คือเรื่อง ตามสังขารเนาะ ตามวัยก็บ่ค่อย ปานใดอันใดพอลดก็ลดลงนะครับอย่างเช่นพวก กวางตุ้งคะน้าอิหยังสิพวก ผักกินใบนะครับ รู้สึกว่าเฮ็ดยากครับ เริ่มร่างกายเริ่มบ่เอื้อนะครับก็คือตกเราไปนั่งถอนหญ้าเนี่ยมันก็เริ่มปวดหลังปวดเอวก็เลยลดมวลนั้นลง เอาแต่มวลใดที่เราเฮ็ดบ่หนักเรานะครับคือปรับให้มันเข้ากับ เราแบบว่าสองตายายนี่นะ เฮ็ดแบบว่าบ่เดือดร้อนบ่เมื่อยแรงแล้วก็ บ่หักโหมเกินไป สองเฒ่าพอเฮ็ดได้จั่งซี้นะครับ ก็เลยเป็นโอกาสดีสิพาพี่น้องเบิ่ง เนาะ หลายคนอยากมาเบิ่งอยากมาเห็นสวนลุง ก็สิพาเลาะเบิ่งบัดนี้ ว่าลุงปลูกหยังแหน่ ครับไปได้โอกาสแล้วก็สิพาพี่น้องเลาะเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศสดๆนะครับ คือคลิปนี้สิบ่มีการตัดต่อนะครับถ่ายให้เบิ่งสดๆเลยนะครับพี่น้องครับขอโอกาสนะครับ อ่ะมาพี่น้องสิพามาเบิ่งนำนี่เนาะ อันนี้ก็เป็นสวนฟักทองนะครับ ยาย <coughs> สวัสดีพี่น้องเนี่ย
สวัสดีค่ะ
นี่ล่ะ พี่น้องเฮ็ดสองคนตายายนี่แหละครับ งอๆแง้มๆนี่เป็น มะเขือที่ผมปลูกไว้นี่ปลูกไว้แต่ตัดยอดขายนะพี่น้องนี่ มีอยู่6ร่องนะครับ เอาเริ่มต้นจากป่าบักอื้อนี่นะครับพี่น้อง อันนี้ปลูกกำลังสิเด็ด เกือบเดือนแล้วมั้งเป็นบ่ยาย
แม่นจ้ะใกล้สิได้ตัดเด้อใกล้สิได้เริ่มตัดแล้วล่ะ
ทุกอย่างนะครับพี่น้องกับปลูกเป็นระบบน้ำหยดนะครับ ลูกหลานอยากเบิ่งนะครับ อันนี้เป็นวิธีการนะครับ ก็จะมีแป๊บเมนอันนึงเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเมนนะครับ แล้วก็จะมีว่าว อันนี้ก็ปล่อยไปตามร่องนะครับ ไปยาย ย่างขึ้นไปเบิ่งทางเทิงไปเรื่อยๆไปนี่พี่น้องสิพาเราเบิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แป๊บเมนนี่ผมสิวางไว้กลางสวนเลยนะครับพี่น้อง แต่ผมสึกว่าหกล่ะสิแนมบ่เห็นแป๊บล่ะ มันนี่ก็สิมีแถวปลูกอันนั้นอันนี้ก็สิคืออยู่ฝั่งซ้ายขวานะครับ เป็นหยังคือปลูกตัดยอดเนาะพี่น้องเนาะก็คือผมทดลองมาแล้วนะครับ ปลูกระหว่าง ปลูกขายหน่วยแล้วครับปลูกตัดยอดขายนี่ผมรู้สึกว่ารายได้มันสิสู้ตัดยอดขายบ่ได้นะพี่น้อง ตัดยอดแล้วก็ตัดดอกนะครับ บางทีก็สิมีลูกอ่อนๆเอาไปขายนำนะครับ รู้สึกว่าโอเคนะครับพี่น้อง จะมีพี่น้อง เอามาซื้อรู้สึกว่าเขาสนใจนะครับมันเป็นของที่หากินยาก ขึ้นมานี่ก็จะเป็น ถั่วพูนะครับพี่น้อง ถั่วพูนี่อายุสิถึงปีนะครับเฒ่าละ สภาพก็เริ่มบ่โอเคไปได้ละ แต่ว่าก็ยัง ออกดอกให้ เป็นรุ่นต่อไปก็มีมั่งนะครับแต่ว่าก็บ่ปานใดเนาะ ก็บ่ปานใดนะครับเริ่มเฒ่าแล้ว ผลผลิตก็บ่ค่อยดีปานใดล่ะ แต่ก็ยังถือว่า ยังมีดอกแน่อยู่ ครับ เป็นตัวผู้นะครับพี่น้อง อันนี้ผมรู้สึกว่าผมจะเฮ็ดคลิปไปแล้วให้เบิ่งนะครับพี่น้องการปลูกถั่วพูเนาะ เคยเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเทื่อนึงนะครับตั้งแต่สมัยมันยังหนุ่มๆเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มเฒ่าละ บ่ค่อยโอเคปานใดแต่ว่าก็ยังมีให้เก็บอยู่ครับ อายุเกือบพอปีละ 8-9 เดือนแล้วครับ อันนี้ก็เป็นป่าแตงนะครับ แตงสิมีสองแตง สิมีแตงล้านแล้วก็แตงกวาเล็กนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ <coughs> อันนี้ก็สิเป็น ผักอีตู หรือว่าใบแมงลักนะครับ อันนี้กำลังเริ่มปลูกเลยพี่น้องเนาะ กำลังเริ่มปลูกนะครับ ข้างๆตัวผู้นี่แหละครับ ก็จะเป็นใบแมงลัก อันนี้เป็นมะระขี้นกนะพี่น้อง ครับ เพิ่งจะเริ่มปลูกนะครับบ่ทันได้ใส่ข้างอยู่ ยังบ่ทันมีข้างอยู่ตัวนี้ ทุกอย่างสิเป็นระบบน้ำหยดเบิดนะครับพี่น้อง ก็บ่ลำบากในการเฮามาหดเนาะ สองตายายเฮ็ดถ้ามันจับหดนี่ก็บ่ไหวนะครับพี่น้องไปสิพาเบิ่งปลาแตงครับพี่น้อง อันนี้แตงอายุก็สิเกือบเดือนแล้วครับ เกือบจะถึงเดือนละ ปลูกอย่างละเล็กละน้อยผสมกันจังซี่ล่ะครับ สองตายายป้าลุงนะ ง้อมแง้ม แตงล้านนี่สิมีอยู่ หาร่องครับ มีอยู่หาร่องแตงล้านนะครับ มีอยู่หาร่อง ประมาณนี้นะครับพี่น้องลูกหลาน คืออยากเฮ็ด ตามลุงติดตามแบบลุงก็ลองเบิ่งว่า ลุงเฮ็ดจั่งใดแหน่นะครับก็เบิ่งไว้เป็นแบบอย่างเป็นแนวทางนะครับ อันนี้เป็นแตงล้านนะครับหาร่อง ถัดมานี่3ร่องก็จะเป็นแตงกวานะครับ เรื่องการปลูกแตงลุงก็เคยเฮ็ดคลิป สอนวิธีปลูกไปแล้วนะครับ แต่ลุงสิเฮ็ดใหม่อีกอยู่รอบนึงนะครับสำหรับคนที่บ่เข้าใจนะครับ อันนี้สิเป็นแตงลูกน้อยๆพี่น้องแตงกวาเล็กๆต้องเก็บขายลูกน้อยๆส่ำฝ่ามือเนี่ยครับ ใหญ่กว่าฝ่ามือหน่อยจักหน่อย ผสมผสานได้หลายอย่างเนาะ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงข้ามกับ ป่าแตงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่อเมนนะพี่น้อง นะครับ ลูกหลานอยากมาเบิ่งวิธีการว่าลุงเฮ็ดจั่งใดก็ตามนี้นะครับ เป็นท่อเมนที่ลุงแล่นไปกลางสวนเลยนะครับ ซ้ายขวาก็จะปลูก ของนะครับ แล้วก็เฮาก็เฮ็ด เทียดมันยศออกไปในแนวขวางนะครับ อันนี้สิเป็นบวบ เหลี่ยมนะครับพี่น้อง บวบเหลี่ยมในลุงปลูกไว้2ร่องคือเก่านะครับ ปลูกเทื่อละ2ร่อง ก็เริ่มจะออกดอกแล้วครับ เริ่มมีดอกพอประมาณ แต่ว่าก็บ่ทันหลายปานใดนะพี่น้อง2ร่องนะครับ ต่อมานี่ก็จะเป็นมะระขี้นกนะครับ เป็นมะระขี้นก มะระขี้นกก็จะมีอยู่3ร่อง นะครับ พี่น้องลูกหลานจากเบิ่งสดๆกับพาเบิ่งสดๆเลยครับ ตอนนี้แหละครับ มื้อนี้วันที่ 6นะครับ 6 พฤษภานะครับ 6 พฤษภา 2565 นะครับ เป็นมะระขี้นก มะระขี้นกนี่ก็ปลูกเป็นบ่ได้ปลูกพร้อมกันเด้พี่น้องปลูก 2-3 เทื่อพุ่นล่ะครับ ปลูกมื้อละแถว ถัดมานี่ก็จะเป็นแตงคือกันนะครับ อันนี้เป็นการทดลองนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงทดลอง แปลงทดลองปลูกในป่าแตงเก่า เนี่ยครับ อันนี้เป็นเถาแตงเก่านะครับ คือปกติแล้วนะครับ มันสิเฮ็ดยากแฮงนะครับ การปลูกในป่าเก่านี่บ่แม่นเฮ็ดง่ายๆนะครับ เพราะว่ามันสิมีเชื้อโรคเชื้อราหยังหลายทุกอย่างนะครับ เราก็เลยทดลอง แปลงนี้เป็นแปลงทดลองนะครับ ถ้าทดลองผ่านแล้วนะครับ ผมสิเฮ็ดคลิปแนะนำพี่น้องว่าในการปลูกป่าเก่าเนี่ย ปลูกจั่งใดนะครับ ให้มันได้ผลนะครับ สิบ่ให้มันเป็นโรคเป็นหยังจั่งซี้นะ ให้มันงามเนาะ อันนี้สิถือว่า ยากพอสมควรนะครับ ต่อมานี่จะเป็น บวบงูครับ บวบงูก็ปลูกในป่าแตงเก่าคือกัน อันนี้ก็เป็นการทดลองปลูกคือกันนะครับ เป็นการเริ่มต้น ทดลองทดสอบนะครับ ถ้าทดสอบผ่านผมก็จะเฮ็ดคลิป แนะนำพี่น้องวิธีการปลูกนะครับ ทุกอย่างในสวนเนี่ยครับ คือลุงสิทดลองเฮ็ดแบบใหม่ๆไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อเราจะได้มีความรู้ในการเฮ็ดเกษตร ถ้าเราเฮ็ดแต่แบบเก่าๆเราก็สิบ่มีความรู้ใหม่ๆขึ้นมานะครับ แต่ก่อนผมก็ ปลูกแบบเบิดรุ่นแล้วก็รื้อค้างถิ้มนะครับ รู้สึกว่ามันบ่ไหวมันเมื่อยนะครับพี่น้อง ในการเริ่มเฮ็ดค้างใหม่เนี่ย ผมก็เลยมีความคิดว่า มันน่าสิเฮ็ดได้นะครับปลูกในหม้องเก่าน่ะ ผมก็เลย ทดลองนะครับพี่น้องทดลองเบิ่งว่ามันสิได้ผลบ่นะครับ นี่ครับก็ถือว่างามอยู่ครับพี่น้องถือว่าผ่านนะครับแต่ว่าไปทางหน้าก็บ่ทันรู้นะว่ามันสิส่ำใดนะครับ แต่ตอนณปัจจุบันตอนนี้ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเคนะ สภาพดีเลยล่ะพี่น้อง ถือว่าผ่านในระดับหนึ่งนะครับ แตงในป่าเก่านะครับ อันนี้ตะไคร้นะครับตะไคร้ก็ปลูกไปขายแหน่กินแหน่นะครับปลูกไว้4-5กอ บ่ได้ปลูกหลายนะครับพี่น้อง แต่ตัวนี้ก็จะเป็นแตงนี่พี่น้องสองร่องนะครับ แตงกำลังเริ่มปลูก ในป่าแตงเก่านี่นะครับ
กำลังงอก
นี่ครับ ต้นอ่อนนี่กำลังงอกขึ้นมานี่ครับ ปลูกได้2 มื้อ 3 มื้อครับกำลังเริ่มงอกนะครับ ถัดจากป่าแตงมาเนี่ยก็จะเป็นป่าชะอมนะครับป่าชะอมก็มีอยู่2แถว ครับอย่างละเล็กละน้อยคือผมเคยแนะนำนะครับพี่น้อง ปลูกอย่างละเล็กละน้อยผสมกันนะครับ ก็คือเราเน้นเรื่องการปลูกเองแล้วก็ขายเองเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องที่ติดตามผมตลอดนะครับก็สิจื่อได้อยู่ว่าวิธีการปลูกที่ ผมแนะนำว่าเฮ็ดสวน จั่งใดจึงให้มันอยู่รอดนะครับพี่น้อง บ่ต้องไปพึ่งพาพ่อค้าคนกลาง เราพึ่งพาเจ้าของครับ พึ่งพาเจ้าของอยู่รอดด้วยเจ้าของ เราก็ต้องมีจั่งซี้ล่ะครับพี่น้องปลูกผสมผสานปลูกหลายๆแนวหลายๆอย่างนะครับ ปลูกเองแล้วก็ต้องขายเองเป็นนะครับพี่น้อง ต้องรู้จักหม้องขายนะครับหาทำเลหาหม้องที่เราสิไปจำหน่ายสินค้าที่เราผลิตขึ้นมาเองนะครับ ก็คือเป็นการสร้างมูลค่านะครับ ถ้าเราไปขายให้แต่พ่อค้า ผมว่า พ่อค้าที่เขาสิ การค้าขายนั่นมันต้องมีกำไรอยู่แล้วนะครับผมก็เคยเป็นพ่อค้ามาก่อนนะครับ อันนี้เป็นไฮไลท์เลยพี่น้องอันนี้ไฮไลท์เลยนะครับ ที่ผมเคยแนะนำในวิธีการปลูกไปนะครับ ผักบุ้งแก้วน้ำหยดพี่น้อง ผักบุ้งแก้วที่ปลูกแบบน้ำหยดที่พี่น้องให้การสนใจพอสมควรนะครับ เป็นการแปลกใหม่ในการเฮ็ดเกษตรนะครับ ก็สิเป็นระบบน้ำหยดคือกันนะพี่น้อง สิพาเบิ่งนะพี่น้องเด้อ มันเป็นจั่งใดมันงามอีหลีบ่นะครับ อันนี้คือบรรยากาศ สดๆเลยครับพี่น้องพาเบิ่งแบบสดๆนะครับ พาเบิ่งสดๆจริงๆเลยนะครับ ป่าเก่าที่เคยเฮ็ดคลิป งวดก่อนนะครับ มันเบิดสภาพแล้วครับเฒ่าแรงแล้วดอกอะ กับหม้องนี้นะครับปลูกหม้องเก่านี่ล่ะ เราก็มาไถฟื้นฟูขึ้นใหม่นะครับพี่น้อง ฟื้นฟูขึ้นใหม่ ปลูกใหม่ แล้วก็แต่ว่าเทคนิคเก่าคือเก่านะครับพี่น้อง บางคนว่าไปเฮ็ดตามลุง แล้วก็ได้ผลถ่ายรูปมาให้ลุงเบิ่งลุงก็ดีใจนำนะครับ คันผู้ใดสนใจอยากเฮ็ดนะครับ คลิปที่ผมเคยแนะนำไปวิธีการปลูกนะก็ขอให้เฮ็ดปฏิบัติตามนะครับทุกขั้นตอนนะมันก็สิออกมาหน้าตาแบบเดียวกันกับลุงนะครับ ครับประมาณนี้นะครับพี่น้อง ตอนเช้าๆจั่งซี้ยอดมันสิออกมาขาวเลยพี่น้องขาวใสเลยเดะ เป็นตากินนะครับ เป็นตากินนะครับตัดไปนี่ก็ลูกค้าเขาก็ซื้อดีนะครับ คือปลูกก็ปลูกให้มันงาม ปลูกให้มันอวบมันงามประมาณนี้นะครับ มีพี่น้องหลายคนนะครับเฮ็ดตามนะครับเอาไปปลูกตามแบบ ที่ผมเคยแนะนำวิธีการปลูกนะครับ ผักบุ้งแก้วน้ำหยดนะครับได้ผลจริงๆนะครับ ได้ผลจริงๆผมก็ดีใจนำนะครับ ที่ เทคนิคต่างๆหรือว่าความรู้ต่างๆที่ผมได้แนะนำไปนี่สามารถเฮ็ดให้พี่น้องเอาไปเฮ็ดแล้วก็สร้างรายได้จริงๆนะครับ ผมก็ดีใจนะครับดีใจอีหลีครับ เป็นความตั้งใจที่ผมอยากเฮ็ด ก็คืออยากถ่ายทอดนี่นะครับถ่ายทอดสิ่งที่ผม ได้เฮ็ดแล้วมันรู้สึกว่ามันดีมันประสบ ความสำเร็จได้ปลูกได้จริงได้ขายได้มีรายได้จริงจั่งซี้นะครับ บางคนก็สงสัยว่าเป็นหยังคือบ่มีหญ้า มันก็มีอยู่พี่น้อง ก็คือเข้าไปเบิ่งคลิปที่ผมแนะนำวิธีการปลูกนะครับเป็นจั่งใดหญ้ามันคือบ่มี ซึ่งบ่ได้คุมนะครับบ่ได้ฉีดยาคุมหญ้าเด้พี่น้อง ก็ปล่อยตามธรรมชาติก็มีถอนแหน่นะครับมันเกิดมาจั่งซี้ก็ถอนแหน่นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงกันข้ามนี่แหละ ตรงกันข้ามกับ ผักบุ้งแก้วน้ำหยดนะครับ ก็จะมีผักบุ้งอยู่บ่หลายต้นดอกพี่น้อง ปลูกไว้แต่กินแหน่ขายแหน่ เพราะบ่ได้ซื้อเขา อันนี้ก็เป็นผักบุ้งแก้วคือกันครับ ต้นนี้สิเป็นรุ่น2นะครับ รุ่น2ปลูกไว้ ให้มันบ่ขาดช่วงนะครับ ต้นนี้กำลังเริ่มปลูกบ่ทันโดน หญ้าก็มีเริ่มรกคือกันพี่น้อง นี่สิเริ่มไถอีกรอบ2แล้วนี่ การไถนะครับพี่น้องนี่จั่งซี้นี่ไถได้คือกันนะครับ ผมก็สิเก็บยอดวางให้เป็นระเบียบตามยาวนะครับ ให้รถไถมันเข้าได้ ก็คือตอนนี้มันออกมาละเกะละกะแม่นบ่ ผมก็สิเก็บให้มันเป็นระเบียบนะครับ แล้วก็สิเอารถไถเดินตามเข้ามาไถอีกรอบหนึ่งนะครับ หญ้าหลายหลายเลยพี่น้อง มันบ่แม่นธรรมดาเด้หญ้า เบิ่งดีๆเด้อ สิว่าบ่มีหญ้าบ่แม่นได หนักคือกันเด้ครับ สวนผมนี่โอ้ย อันตรายแรงเรื่องหญ้าครับ แต่เราก็มีเทคนิคในการสู้กับมันนะครับ อันนี้เป็นอดีตถั่วฝักยาวนะครับ นี่ก็สภาพอะ กำลังเตรียมสิปลูกแนวใหม่นะครับ กำจัดให้มันตายแล้วก็สิปลูกแนวใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นผักบุ้งแก้วนะครับ ผักบุ้งแก้วที่ปลูกรุ่นที่2รุ่นเดียวกันกับปลูกเมื่อกี้นะครับ นี่7ร่องคือกันนะครับ กำลังเริ่มปลูกกำลังเริ่มถอดยอดนะครับ นี่ครับพี่น้อง หกคือกันไหนบ่แม่นว่าบ่หกเด้ หญ้าเต็มคือกันนะครับ ไถ2รอบนะครับ ไถรอบแรก แล้วก็สิมีรอบ2นี่ครับ รอบ2กำลังสิไถนี่ ต่อมาก็จะเป็นกะเพรานะครับ อันนี้คือกะเพรานะครับ กะเพราก็จะมีแถวหนึ่งคือกันนะครับ ใบแมงลักที่พาพี่น้องเบิ่งเมื่อกี้กำลังปลูก ตัวนี้ปลูกได้โดนเติบแล้วครับ ได้เก็บขายแน่ล่ะ กะเพรานะครับ อันนี้เป็นผักบุ้งแก้ว ตัวนี้ก็บ่ทันงามนะครับ กำลังเริ่มปลูก ถัดมานี่ก็จะเป็นบวบงูครับพี่น้อง บวบงูนี่ก็เริ่ม สิบ่ไหวแล้วครับ เริ่มสภาพเริ่มแย่แล้ว <coughs> เพราะว่าโดนแล้วครับ ประมาณ3เดือนแล้ว เก็บมา3เดือนแล้วครับ แต่ยังมีลูกอยู่ มีลูกให้เก็บอยู่ เล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ถ้าเฒ่ากว่านี้ผมก็สิกำจัดออกล่ะ สิปลูกใหม่นะครับ ปลูกใหม่ไว้ทั้งพุ่น ที่พาพี่น้องเบิ่งเมื่อกี้ก็แถวหนึ่งเนาะ ปลูกสำรองไว้นะครับ ต่อมานี่ก็จะเป็นโหระพานะครับ โหระพาก็แถวหนึ่งคือกันนะครับปลูกอย่างละแถวที่ผมเคยแนะนำพี่น้องนะปลูกเทื่อละเล็กละน้อยนะครับ ปลูกละน้อยละเล็กนะครับ โหระพา นี่ครับบ่ค่อยดีแล้วสภาพเริ่มเป็นโรครานะครับ เป็นโรคราละ ก็บ่แม่นปลูกยากนะครับโหระพานี่ปลูกง่ายอยู่แต่ว่าก็บ่แม่นง่ายแบบว่าหมูปานใดนะครับก็สิยากแหน่อยู่ ไอ้ตรงนั้นตรงนี้ลุงเอาเครื่องตัดออกนะครับเพราะว่ามัน เริ่มแก่แห้ง ตรงนี้แก่ก็ตัดเพื่อว่าให้มันสลับกันใหญ่นะพี่น้องให้มันสลับกันใหญ่ อันนี้สุดท้าย <coughs> ท้ายสุด มะเขือเปราะนะครับ มะเขือเปราะที่เคยเฮ็ดคลิปบอกพี่น้องมาหลายคลิปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มสิเฒ่าชราแน่แล้วล่ะแต่ว่าก็ยังมีหมากให้เก็บขายอยู่พี่น้อง ก็ยังมีหมากเก็บขายอยู่ครับ หมากก็ยังงามอยู่นะพี่น้องยังงามอยู่ แต่ว่าใบก็เริ่มบ่ดีปานใดนะครับเพราะว่าตอนนี้ลุงบ่ได้ฉีดยาแล้วครับเริ่มจะเก็บขายแล้ว ช่วงไหนที่ลุง สิเก็บขายนี่ผมสิบ่ฉีดยาฆ่าแมลงนะครับเพราะว่าเราขายเองเนาะ ครับ ใบกันสร้างมันนะครับแต่ว่าหน่วยมันขอให้เน้นว่าหน่วยมันงามก็พอ ก็ยังมีดอกนี่ ถือว่ายังดีอยู่ครับ ความสูงก็เกือบๆท่วมหัวนะครับ อันนี้พี่น้องคือสิจำได้เนาะ อยู่หลังโลตัสนะครับป่ามะเขือป่านี่อยู่หลังโลตัส ป่ามะเขือที่เฮ็ดคลิป บอกพี่น้องวิธีการปลูก คือป่ามะเขือป่านี่ <coughs> ก็คือผมปล่อยถิ่มคือว่าแล้วเนาะช่วงที่บ่ค่อยสบายนะครับ มันก็ สุขภาพมันก็บ่ค่อยดีปานใด แต่ตอนนี้ก็มาฟื้นฟูให้มีหน่วยเก็บขายแล้วครับ แต่ว่าก็ยังบ่ถือว่าเป็นท็อปฟอร์มคือแต่เก่าปานใดเนาะครับเพราะว่าอายุมันก็หลายแล้ว ก็ ของในสวนก็มีอยู่แค่นี้ล่ะพี่น้อง ตอนนี้นะครับ ขออนุญาตจบคลิปไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ